สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพีคในช่อง The Peak อีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนก็อยู่ในช่วงของมันต้องรีวิว กลับมาเจอกันแบบนี้อีกแล้วนะคะ ทุกคนในคลิปนี้มีของใหม่มาป้ายยาอีกเช่นเคย เอาจริงๆ คือทางแบรนด์เขาออกมาได้สักพักแล้ว แต่ว่าพีคก็เพิ่งมีเวลามาทำให้ทุกคนได้ดูอ่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ น้องตัวนี้นะคะมีชื่อว่าแป้งน้ำแร่ค่ะ เป็นแป้งใหม่ของ โฟร์ ยู ทู เลยนะคะ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า โฟร์ ยู ทู Skin Mineral Youth Powder เอส พี เอฟ ยี่สิบสอง พี เอ บวกบวกบวกเป็นแป้งพับสูตรอ่อนโยนเบาผิวนะคะ คุมมันได้แบบจึ้งมากเลย นี่คือคำเคลมของทางแบรนด์นะคะ เนื้อบางเบาปกปิดและทำให้ผิวเนียนกริบนะคะ เหมาะกับทุกสภาพผิว มาพร้อมกับสารบำรุงที่ทำให้หน้าดูอ่อนเยาว์ขึ้นวาซานราคานะคะก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท เอาจริงๆ เป็นราคาที่นักเรียนนักศึกษาสามารถเข้าถึงได้ง่ายมากๆเลยนะคะ เป็นราคาที่แบบเบาสบายกระเป๋ามาก อ่ะโอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาลงงานผิวให้ดูกันเลย ซึ่งในคลิปนี้นะคะ สีที่พีคเลือกมาเนี่ยก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์สาม ค่ะ เหมาะกับผิวสองสีหรือว่าผิวแทนค่ะ ถ้าใครที่เป็นผิวสองสีใช้แป้งเบอร์ ศูนย์สาม นี้นะคะ จะได้งานผิวที่มีความเป็นธรรมชาติ แต่ถ้าใครที่มีผิวแทนกว่านี้หน่อยนะคะ ก็จะได้งานผิวที่มีความ bright ขึ้นมานิดนึง อาจจะต้อง contour หน้าให้ดีนะจ๊ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลงกันเลย พีคจะลงให้ดูครึ่งหน้าเหมือนเดิมนะคะ เพื่อที่จะได้เปรียบเทียบความแตกต่างเนาะ นี่ค่ะทุกคนพีก็ได้ลงไปให้ดูแล้วนะคะ ครึ่งหน้าก็คือครึ่งนี้นะคะ ส่วนครึ่งนี้คือยังไม่ได้ลงนะอ่ะให้ดูงานผิวก่อน ในเรื่องของความเนียนนะคะ ถือว่าได้อยู่นะ เขาทำได้อยู่นะคะ นี่ดู แต่ถ้าใครที่แบบว่าจะเน้นในเรื่องของการปกปิดรอยพริกแนะนำว่าให้ใช้ควบคู่กับคอนซีลเลอร์นะคะ เนื้อของเขามันมีความบางเบาจริง ตามคำเคลมเลย แต่ว่าอาจจะไม่ได้ปกปิดอะไรมากนะคะ ต้องใช้ควบคู่กับคอนซีลเลอร์แบบให้ดีเลยนะคะ ถ้าใครที่แบบว่าอยากได้หน้าเนียนกริบเลยอะเออแต่ส่วนในเรื่องของการคุมมันนั้นนะคะ เขาก็เนี่ยตอนทัดใหม่ๆก็คือคุมมันได้ดีได้สวยได้แบบผิวหน้าแบบ matte สวยมาก แต่จะคุมมันทั้งวันไหมรอดูสรุปค่ะ Finish ผิวที่ได้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนเป็นไงกันบ้างพอได้ไหมเออสวยหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ฟังกันเลยนะคะ พี่จะแบบเป็นข้อดีและก็ข้อเสีย จะไม่มีการอวยใดๆทั้งนั้นแม่อย่าว่ากันเด้อมาในเรื่องของข้อดีกันก่อนเลยนะคะ แป้งตัวนี้นะคะ ที่แบบว่าตรงตามคำเคลมเลยก็คือเนื้อของเขามีความบางเบาจริง เหมาะกับนักเรียนนักศึกษามากๆ เพราะว่าเราต้องแต่งหน้าไปเรียนแบบว่า feel แบบธรรมชาติ feel แบบสวยๆแบบว่าเอ้ยไม่โป๊อะไรแบบนี้นะคะ ก็คือตอบโจทย์อยู่นะอืมในเรื่องของการปรับผิวเนียนนะคะ ก็ถือว่าได้อยู่นะสำหรับพีพีรู้สึกว่าเขาก็สามารถปรับผิวเนียนได้นะ แต่ถ้าใครที่แบบว่าต้องการปกปิดแบบมิดชิดนะคะพีคบอกเลยนะคะ ถือว่าเป็นข้อเสียของเขาเลยก็คือ เขาไม่สามารถปกปิดได้แบบมิดชิดนะคะ ทุกคนคือสามารถปกปิดได้แบบในระดับหนึ่งเท่านั้น ส่วนในเรื่องของการคุมมันนะคะ อันนี้ขอพูดเลยคือ fail นิดนึงนะจ๊ะคือน้องไม่สามารถคุมมันได้ตลอดทั้งวันนะคะ อาจจะต้องมีการ touch ระหว่างวัน ยิ่งสาวๆคนไหนนะคะ ที่แบบว่าจะแต่งหน้าไปคาเฟ่แล้วเราต้องไปเจอแดดอะไรแบบนี้นะคะ แกมันคือพีกอะแต่งหน้าด้วยแป้งน้องตัวนี้นะคะ แล้วก็ไปเที่ยวแบบว่าทุ่งดอกไม้อะไรแบบนี้ พอกลับขึ้นรถมาก็คือผู้ชายทักแบบ อืมทำไมหน้าเงาจังคือแบบอืมก็คือต้องทัชระหว่างวันไปเลยจ้ะแม่ อืมน้องไม่สามารถคุมมันได้ตลอดทั้งวันอย่างที่บอกไปนะคะ แต่ถ้าใครที่เอ่อนั่งอยู่ในออฟฟิศสวยๆนะคะ ก็อาจจะรอดอยู่หรืออาจจะคุมมันได้อยู่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับการรีวิวแป้งตัวใหม่ของแบรนด์ โฟร์ ยู ทู ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถไปช็อปกันได้แล้ว ลิงก์อยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย